เข้าสู่ช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับแต่ว่าดูเหมือนพายุต่างๆที่กรมอุตุพยากรณ์ออกมาเนี่ยจะมีอีกหลายลูกแม้จะไม่ได้เข้าไทยโดยตรงนะครับแต่ว่าไปปลายส่วนหงส่วนหางของเขาเนี่ยอิทธิพลเขามันยังส่งผลกระทบต่อไทยค่อนข้างพอสมควรเลยทีเดียวนะครับถามก็คือว่าจุดไหนจะได้รับผลกระทบแล้วเราจะต้องรับมืออย่างไรนะครับติดตามเรื่องนี้จากรายงานคุณปามิติรัตน์บัวจันทร์ครับ
พายุ3ลูกก่อตัวและเคลื่อนเข้าใกล้ประเทศไทย แม้จะไม่เข้าไทยโดยตรง แต่ทำให้มีฝนเพิ่มมากขึ้น ในภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคอีสาน ภาคใต้บางส่วน เห็นได้ชัดจากพายุลินฟาลูกแรกที่มาถึงแค่ประเทศเวียดนามและสลายตัวไปแล้ว แต่ทำให้ภาคอีสานหลายจังหวัดมีฝนเพิ่มมากขึ้น ตามมาด้วยพายุโซนร้อนนังกา อยู่บริเวณเกาะไหหลำประเทศจีน เคลื่อนตัวทางตะวันตกคาดว่าจะผ่านอ่าวตังเกีย และประเทศเวียดนามตอนบนไม่มีผลกระทบกับประเทศไทยโดยตรง แต่จะทำให้มรสุมกำลังแรงขึ้น ฝนเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่เดิม ส่วนลูกที่ 3 ขณะนี้ยังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ก่อตัวอยู่นอกชายฝั่งประเทศฟิลิปปินส์ มีแนวโน้มขึ้นฝั่งเวียดนาม และเคลื่อนมายังลาว กัมพูชา ซึ่งอาจมีแนวโน้มเปลี่ยนทิศทางได้ ยังคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิด ในช่วงวันที่ 15-18 ตุลาคม รวมทั้งตลอดสัปดาห์นี้ไปจนถึงวันที่ 20 ตุลาคมประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น ยกเว้นภาคเหนือกับอีสานตอนบน
ในช่วงของ กลางอาทิตย์นี้ไปก็ต้องเฝ้าระวังติดตามอย่างใกล้ชิดในเรื่องของลักษณะอากาศที่มันแปรปรวนฝนอาจจะเพิ่มขึ้นในช่วงของปลายอาทิตย์นี้ด้วยค่ะ
ฝนที่มาช่วงท้ายฤดูครั้งนี้อาจจะกระทบกับพื้นที่ลุ่มต่ำ พื้นที่ที่มีฝนตกแช่ที่เดิม หรือพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก แต่ส่งผลดีกับเขื่อนในภาคอีสานตอนบน เช่น จังหวัดสกลนคร นครพนม ที่ปีนี้มีฝนน้อย ทำให้เขื่อนน้ำอูน เขื่อนลำปาว ยังสามารถรับน้ำได้อีกมาก ส่วนเขื่อนในภาคเหนือตลอดปีมีน้ำมาเติมมากกว่าปีที่แล้ว ประมาณการปีหน้าจะมีน้ำกินน้ำใช้เพียงพอในพื้นที่ภาคกลางแต่อาจจะไม่มากพอสำหรับการทำนาปรัง
โดยรวมของ4เขื่อนเนี่ยคาดว่าสิ้นฝนนะครับคือสิ้นเดือนตุลาเนี่ยน่าจะมีปริมาณน้ำสัก 6,400 ล้านน้ำใช้การนะฮะขั้นต่ำของการใช้อุปโภคบริโภครักษาระบบนิเวศกับน้ำ ไม้ผลต่อเนื่องที่อยู่ในทุ่งมะกลางเนี่ยเราควรจะมีตั้ง 5,000 ล้านนั่นแปลว่าเรามีส่วนเกินอยู่ 1,000 ล้านเพราะฉะนั้นที่เสี่ยงก็คือว่าการทำเกษตรนาปรังปีหน้ามีปัญหาในทุ่งภาคกลางน้ำกินน้ำใช้ปลอดภัย
ส่วนประชาชนในโคราชยังกังวลว่าน้ำจะท่วมซ้ำหนักในที่เดิม เพราะขณะนี้ระดับน้ำในเขื่อนขุนด่าน เขื่อนหนองปลาไหล เขื่อนลำพระเพลิง อยู่ในระดับปริ่ม รอพร่องน้ำในเขื่อน แต่จะเพียงพอสำหรับรองรับฝนที่จะมาพร้อมพายุ2ลูก ที่ขยับเข้าใกล้ประเทศไทยขึ้นเรื่อยๆหรือไม่ เพราะเสียงสะท้อนจากชาวบ้าน บอกว่าโควิดที่ผ่านมา ก็เจอวิกฤตค้าขาย มาครั้งนี้ฝนซ้ำ น้ำท่วม และจะท่วมอีกครั้งหรือไม่